สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Diary B นะคะวันนี้ก็เจอกับบุ๊คเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปข้างบนเลยนะคะว่าเราจะพากันไปซื้อของบริจาคให้กับโรงเรียนคนตาบอดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งที่นี่บุ๊คก็ไปทำบ่อยอยู่นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือยังไม่ได้ไปเลย แล้วก็มีโอกาสดีที่แม่ชวนนะคะ ก็คือเราไปกันทั้งหมด 3 ช่องนะคะ มี Diary B ยายทองม้วนชวนเมาส์ของแม่นะคะ แล้วก็มีนา Channel ของนานะคะ ก็ฝากติดตามด้วยทั้ง 3 ช่องเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่นี่ลาเลน่าคลินิกนะจ๊ะ คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม ใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนี่สามารถมาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากช่องบุ๊กหรือว่ามาจากบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ของแถมได้ส่วนลดเยอะมากราคาก็คือดีมากนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปซื้อของกันที่ไหน แต่คิดว่าเราน่าจะไปแบบตามร้านขายส่งใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราจะซื้อจำนวนค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่ามีคนร่วมทำบุญกับเราก็คือพี่ชายบุ๊กนี่แหละ แล้วก็ยายก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ร้านแล้วนะคะ ทุกคนนั่นก็คือแม่แล้วก็คือน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเพราะตอนนี้แดดค่อนข้างแรงแล้วก็ก่อนเราจะเข้าไปก็ต้องใส่แมสก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็ค่อยจะไปใช้เจลล้างมือที่หน้าร้านเขานะคะ ไปดูกันเลยจ้ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ โอ้ทุกคนก็คือทุกอย่างมีหมดเลย ตั้งแต่แบบเก้าอี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ของเล่นก็มีนี่เห็นไหมขนมทุกอย่างทุกสิ่งก็คือ เครื่องใช้สำนักงานต่างๆนะคะ ทุกคนมีหมดเลย แก้วเยตงเยติแก้วน้ำแก้วเก็บความร้อนความเย็นมีหมดเลย ไฟฉายก็มีนะคะ มีหมดเลยอ่ะเพิ่งเคยมานี่ก็เป็นแบบ ฝั่งแบบเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นี่นี่ ธูปเทียนต่างๆ ตะกงตะเกียง นี่แม่ ซื้อยาย้อมผม อันนี้น่าจะซื้อเองไม่ น่าไปแจกไปบริจาคใดๆนะคะ เนี่ยก็มีแบบนี้ด้วยมีเป็นแบบแปรงเด็กนะคะ เป็นอย่างนี้85 บาทนะคะ ทุกคนมุม gift shop ก็มีนะคะ อันเนี้ย อุ้ย อันเนี้ย150 บาทได้12 ชิ้นน่ะ ตกชิ้นละ 12.5 เอง ดีมากเป็นมุกอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบใส่เก๋ๆประดับได้ นี่ก็คือแบบกิฟต์การ์ตูนเน็ตเนิร์ดต่างๆ เข้างานพิธีก็คือราคาแบบ เนี่ยช่วงนี้เขากำลังฮิตแบบนี้ใช่ไหมเป็นมงกุฎจ้าเป็นกิฟต์มงกุฎใดๆเนี่ยกิฟต์อย่างนี้น่ารักกิฟต์หนีบผมเล็กๆนะคะ100ตัวคุณ ราคากี่บาทก็ไม่รู้อันนี้ นี่ดูสิที่เราบอกเมื่อกี้130 บาทคือได้ทั้งแผงนี้เลยนะคะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเวอร์นี่ข้างหลังก็คือเป็นโซนแบบอารมณ์แบบ gift shop ของใช้ในบ้านต่างๆนะคะ นี่ ฟองน้ำมีใครต้องการใช้ไหมจ๊ะ190 บาทเอาไปล้างจานให้แบบ ล้างยั่วๆ ของประดับปีใหม่ทุกคนนี่ Proud to present ที่สุด100 บาทนะจ๊ะ ไม้เกาหลัง ทุกคน100 บาทอะไม้เกาหลังอ๋อ ทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษ A4 ใดๆนะคะแล้วก็เนี่ย ถุงมือเนี่ยถุงมือ180 บาท ถุงมือเอาไปแกะสลักกินปูดองอะไรเงี้ยถุงเท้านักเรียนใดๆก็คือเยอะมากถุงมือขับรถ เกี่ยวข้าวได้เด้อคน175 บาทกิฟตัวใหญ่ๆอีกแล้ว ได้กี่ตัวเนี่ยเยอะมาก เราก็ยังไม่ออกจากโซน gift shop นะคะ95 บาทยางรัดผมกล่องนี้เอาไปขายแยกอะ กระปุกละ20ก็คือแบบ กำไรแล้วอะ คุ้มมากๆนะคะ นี่ก็เป็นหวีเป็นแบบ ช่วงหนึ่งเขาจะฮิตกันแบบ22 บาทหวีสับผม ร้านเสริมสวยมาจ้ะ22 บาทเท่านั้น ใครชอบทำผมม้วนโลมาจ้ะ175 บาทเท่านั้น กี่อันละเนี่ย3 6 9 12เยอะกว่า12เยอะมาก175 บาทเท่านั้น นี่ก็คือยาง ที่คาดผมที่ยายเราชอบมาก ก็คือของละลานตาไปหมดอะค่ะทุกคนคือเยอะมาก เพิ่งรู้ว่าที่นี่เยอะขนาดนี้ไม่น่าละเขาถึงแบบธุรกิจเขาถึงขยับขยายเติบโตได้รวดเร็วนะคะ นี่ <laughs> นี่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 พูดนะจ๊ะปีใหม่คริสต์มาสอะไรอย่างงี้ ชั้น2นั่นจะเป็นห้องสต็อกนะ ข้างหลังก็คือกระปุกกระเปิก กระทงกระทะใดๆต่างๆนะคะ คือเยอะมากอะดูสิ อย่างร้าน Twenty Shop อย่างเงี้ยใครอยากทำนะคะ คือมาซื้อไปทำได้เลยบุ๊กว่า work อ่ะ ยกตัวอย่างนี้แก้วนี้100 บาทได้กี่อันนะดูสิ ไปขายชิ้นละ20โอ้โห เนี่ย กระปุกกระติกน้ำใดๆต่างๆ นี่นะคะ คือเยอะมากกรวยเกยนะคะ เยอะจริงๆที่นี่คือแบบ ไม่เคยเข้ามาแต่พอได้เข้ามาแล้วเฮ้ยดีอ่ะ สวรรค์สมมติเราแบบอยากมาซื้อของไปขายหรือว่ามาเดินช้อปปิ้งเข้าบ้านที่ใช้จำนวนเยอะๆซื้อทีเดียวแจกได้หมดทั้งตระกูลครอบครัวอย่างนี้ได้เลยอ่ะ กุญแจ มีกี่ดอกให้กุญแจมาด้วย4 ดอกจุกๆ75 บาท 80 บาทอะไรงี้เขาก็จะมีแบบ ตามราคาตาลงตาแรด ต่างๆนะคะ โหลขนาดใหญ่อย่างนี้เท่าไหร่จ๊ะ220แล้วแบบไม่ใช่โหลแบบพลาสติกไก่กานะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ เสียงอ่ะเป็นแก้วเป็นกระจกหล่นคือแตก เอาไปใส่ไวน์ใส่น้ำผลไม้ดื่มที่บ้านเก๋ๆ เนี่ยทุกคนใกล้เทศกาลคริสต์มาสใดๆแล้วนะคะ เนี่ยได้เยอะมากเลยอ่ะกี่อันเนี่ยน่าจะ10ไหมแต่ว่าราคาบุ๊กไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะพี่เขาไม่ได้ติดไว้เนาะ หมวกเนี่ย โอ้น่ารักได้เยอะด้วยนะคะโอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ ซื้อของแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือแม่นะคะยายทองมวลค่ะเดี๋ยวจะขึ้นช่องไว้ให้เผื่อแบบมีคนอยากไป subscribe ไปติดตามได้นะคะ ก็จะพูดคุยสเพเหระทั่วๆไปนะคะ แล้วก็มีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนคนตาบอดนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนจ้า เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าของที่เราเอามาบริจาคจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกัน นี่ก็จะมีข้าวปุ้นด้วยนะคะ เป็นแบบสีสัน สีจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่น่ารักมากๆนี่ก็คือนี่ มีโบที่น้องๆทำเองด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะ 89 บาทนะคะ เป็นโบลายสก๊อตส่วนตัวนี้โหวตก็คือเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด 99 บาท น่ารักมากๆ ใครมาก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะคะ มีโบสีม่วงด้วยนะคะ เป็นสีประจำจังหวัดนะคะ ก็คือสีม่วง แล้วก็ถุงผ้าใบเล็กน่ารักมาก 39 บาท นี่คุณครูบอกว่าเป็นน้องๆวาดเองทำลายเองเลยนะคะ มีเสื้อด้วยต่างๆ หลังจากที่เราไปบริจาคของให้น้องๆโรงเรียนคนตาบอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้บุ๊กก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ไปแวะกินข้าวกับแม่กับน้านิดหน่อยนะคะ ก็ happy ได้ทำบุญนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปทาสีห้องต่อเดี๋ยวจะแปลงโฉมสีห้องใหม่นะคะ ไม่ชอบสีนี้จะเปลี่ยนสีห้องใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย